สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนเจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้ซิตี้จ้องปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าซูเบเมนดี้แม้มีอุปสรรคใหญ่เจมี่ คาร์ราเกอร์ครับอดีตปราการหลังลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจพยายามปาดหน้าลิเวอร์พูลในการคว้าตัวมาร์ตินซูเบเมนดี้กองกลางตัวรับของทีมชาติสเปนในเดือนมกราคมนี้แม้ว่าข้อกล่าวหาที่ซิตี้กำลังเผชิญอยู่ในพรีเมียร์ลีกอาจทำให้ดีลนี้ล้มเหลวก็ตาม ซิตี้กำลังประสบปัญหาในแดนกลางหลังจากโรดี้เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจนต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องมองหาตัวแทนในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงฤดูหนาวซูเบเมนดี้ในวัย 25 ปีของเรอัลโซเซดัดซึ่งเป็นตัวสำรองของโรดี้ในนามทีมชาติสเปนก็ถูกยกย่องว่า เป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในยุโรปทำให้เขาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่จะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างในแดนกลางของซิตี้ ก่อนหน้านี้ซูเบเมนดี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่หงส์แดงไม่สามารถบรรลุข้อตกลง กันได้กับซูเบเมนดี้แม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาให้ความสนใจซูเบเมนดี้อีกครั้งในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมแต่ล่าสุดมีรายงานมาว่าพวกเขาหันไปให้ความสนใจโอเรเลียง ซูอามานีของเรอัลมาดริดแทน อย่างไรก็ตามนะครับจะมีกาเลเกอร์กล่าวในคอลัมน์ของ Daily Telegraph ว่าเขามองว่าซิตี้มีโอกาสที่ดีที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวซูเบเมนดี้ช่องว่างที่โรดี้ทิ้งเอาไว้ มันหมายความว่าซิตี้ต้องพิจารณาตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ตำนานแห่งถิ่นแอนฟิลด์กล่าวผมสงสัยว่าพวกเขาจะพยายามประสบความสำเร็จในจุดที่ลิเวอร์พูลล้มเหลวและดึงดูดใจมาร์ตินซูเบเมนดี้จากเรอัลโซซิดัดผู้เล่นที่แมวมองชั้นนำของยุโรปเห็นชัดว่ารู้สึกว่าเป็นหมายเลข6ที่ดีที่สุดที่มีอยู่นอกเหนือจากสโมสรในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้จะกลับมาในตลาดเดือนมกราคมนี้แน่นอนนะครับโดยเป้าหมายหลักนั่นก็คือมาร์ตินซูเบเมนดี้ก็ไปเอาไปโดดครับยกไงครับซูเบเมนดี้ผมมีไผอยากได้หรอกครับแฟนหงแอดมินคือกันครับพอมีน้องเอาไปโหลด ลิเวอร์พูลเคยเล็งชาบีอลอนโซมาคุมทัพแทนเจอร์เก้นคล็อปเจมส์เพียร์นะครับนักข่าวชื่อดังจากดิแอตแลนติกเปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเคยวางตัวชาบีอลอนโซมิดฟิลด์ระดับตำนานของทีมเอาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่ของเจอร์เก้นคล็อป ตามการรายงานของเจมส์เพียร์ระบุว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลได้มีการพูดคุยกับอลอนโซและตัวแทนของเขาจริงซึ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นปีโดยเป็นการพูดคุยในเบื้องต้นเพื่อสอบถามรายละเอียดและความเป็นไปได้ในการดึงอลอนโซกลับมาคุมทีมในถิ่นแอนฟิลด์แต่ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการหรือการพบปะกันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามดูว่าอลอนโซจะยังไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาไม่เคยได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการให้เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไป ในท้ายที่สุดลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจเลือกอาร์เนอ สล็อตเข้ามารับตำแหน่งแทนเจอเก้นคล็อปซึ่งเพียรเองก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้โดยสล็อตสามารถผ่านทีมทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ ทำไมลิเวอร์พูลถึงเลือกสล็อตแม้อลอนโซจะเป็นอดีตนักเตะขวัญใจแฟนบอลและมีประสบการณ์การคุมทีมในระดับบุนเดสลีกาเยอรมันแต่สล็อตมีจุดเด่นหลายอย่างที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจเลือกเขาเช่นสไตล์การเล่นที่ดุดันสล็อตขึ้นชื่อเรื่องการทำทีมที่มีเกมรุกที่ดุดันและเพรสซิ่งสูงเข้ากับ DNA ของลิเวอร์พูลความสามารถในการพัฒนานักเตะสล็อตมีชื่อเสียงในการดึงศักยภาพของนักเตะดาวรุ่งออกมาใช้งานอย่างเต็มที่จากผลการอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในช่วงต้นฤดูกาลต้องบอกยอมรับเลยนะฮะว่าการที่ตัดสินใจเลือกสล็อตของบอร์ดบริหารน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะฮะ ซาลาห์ได้พักนะครับทีมชาติอียิปต์ประกาศไม่เรียกตัวลุยศึกคัดเลือกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนนี้แฟนบอลหงแดงเฮนะมีรายงานมาว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของทีมชาติอียิปต์นำมาโดยฮอสซัมฮัสซันหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วนะครับว่าจะไม่เรียกตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเดินทางไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมและลงแข่งขันในโปรแกรมทีมชาติเดือนพฤศจิกายนนี้โดยทีมชาติอียิปต์ครับมีโปรแกรมลงแข่งขัน2 นัดในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกได้แก่พบกับทีมชาติหมู่เกาะแคปเวิร์บพบกับทีมชาติบอตสวานาการตัดสินใจครั้งนี้ของทีมชาติอียิปต์ทำให้โมซาลาห์จะได้อยู่พักผ่อนและฟื้นฟูสภาพร่างกายกับสโมสรลิเวอร์พูลณศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ตลอดช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนนะฮะซึ่งถือเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับตัวนักเตะและสโมสร เนื่องจากซาลาห์กรำศึกหนักมาอย่างต่อเนื่องและการได้พักในช่วงนี้จะช่วยให้เขามีความสดและความพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับสโมสรที่กำลังอยู่ในช่วงเข้มข้นของฤดูกาล อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นการจากสมาคมฟุตบอลอียิปต์ถึงเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้แต่แหล่งข่าวจาก อียิปต์นิวระบุว่าอาจเป็นเพราะทีมชาติอียิปต์ต้องการเปิดโอกาสให้กับนักเตะดาวรุ่งได้ลงเล่นและมองว่า2เกมนี้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้งานซาร่าซึ่งเป็นกำลังสำคัญของทีมแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดระหว่างซาร่าจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมและพาทีมคว้าชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปได้หรือไม่นะฮะก็ถือเป็นข่าวดีนะครับไม่ติดทีมชาติ ปิดท้ายกันที่บาร์เซโลนาพร้อมทุ่มเล็งคว้าซาร่าแบบฟรีๆเดือนมกราคม สื่อดังเปิดเผยนะบาร์เซโลนาเตรียมยื่นข้อเสนอสุดงามให้กับซาร่า พิจารณาในเดือนมกราคมนี้หลังดาวเตะชาวอียิปต์ใกล้หมดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้ว อนาคตของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งโดยเฉพาะ สัญญาของเขากับสโมสรจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้และดูเหมือนว่าการเจรจาสัญญาชุดใหม่จะยังไม่ประสบความสำเร็จซึ่งนั่นหมายความว่าซาลาห์อาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ และ ร่วมสร้างตำนานกันมากับสโมสรแห่งนี้ถึง 8 ปีนะฮะ ตามกฎของฟุตบอลนะครับซาลาห์สามารถเจรจาและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรใดก็ได้นอกพรีเมียร์ลีกหากเหลือสัญญากับต้นสังกัดไม่ถึง 6 เดือน และนั่นทำให้บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปนพร้อมที่จะฉวยโอกาสคว้าตัวซาลาห์ไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว รายงานจากทีมท้องระบุว่าบาร์เซโลนาได้เตรียมข้อเสนอสัญญา 3 ปี พร้อมกับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังหักไปสีแล้วให้กับซาลาห์พิจารณา โดยหวังว่าจะสามารถโน้มน้าวใจให้ดาวเตะชาวอียิปต์สัญญาล่วงหน้าในช่วงตลาดการขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ หากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงนะจะเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเพราะซาลาห์ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอด นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงเมื่อปี 2017 เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพลีกคัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอย่างละหนึ่งสมัยรวมถึงรางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 3 สมัย อย่างไรก็ตามแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องรอติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดว่าซาลาห์จะตัดสินใจอย่างไรกับอนาคตของเขานะฮะ โอ้ยจะแม่นเจ้าบุญทุ่มคักเนาะให้ 240,000 ปอนด์ได้อยู่กับลิเวอร์พูล300,000 กว่าไผสิไปพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ